สวัสดีครับ สวัสดีสมาชิกที่เคารพรักทุกท่านครับ สวัสดีกันนะครับ มาพบกันนะครับในช่องคนค้นเลขนะครับทำเลขด้วยใจ by แอดกุ้งนะครับ ในคลิปนี้นะฮะก็ จะมานำเสนอนะครับข้อมูล เกี่ยวกับตัวเลขอีกเช่นเคยนะครับ ก่อนอื่นก็ฝากคำเตือนนะครับ ช่องคนค้นเลขนะครับ สนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะครับ ช่องคนค้นเลขนะครับ ไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายอื่นใดทุกชนิดนะครับ ช่องคนค้นเลขนี้นะครับ ข้อมูลในช่องนี้นะครับ เป็นเพียงสื่อแนะนำแนวทางให้สมาชิก ได้เลือกซื้อเลือกลงทุนสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นเช่นกันนะครับ มาดูกันในส่วนของ สูตรวิ่งล่างนะครับ สูตรวิ่งล่างสูตร E นะครับ สูตร E นะครับ เป็นสูตรใหม่แกะกล่องเลยนะครับนะฮะผมเพิ่งคำนวณได้แล้วก็นำมาแบ่งปันให้กับสมาชิกนะครับ นะฮะถ้า สูตรเข้าเลขเข้านะครับ สมาชิกก็นำไปต่อยอดใช้ได้นะครับ ใช้ได้เลยนะครับ ไม่ต้องรอผมคำนวณนะครับ นะฮะก็มาดูกันในส่วนของสูตรนี้นะครับ สูตรนี้ใช้อะไรกันบ้างนะครับ ในสูตรนี้นะครับ เข้ามาตั้งแต่งวดที่ออก 97 นะครับ 97 นะฮะ วิธีคำนวณคือใช้หน่วยบนนะครับ บวกหน่วยบน บวกหน่วยล่าง บวก 1 คงที่นะครับ ผลออกมาก็บวก 1 นะครับ นะฮะ มาดูในงวดแรกนะครับ หน่วยบนคือ 5 บวกหน่วยบนคือเลข 5 นะครับ บวกหน่วยล่างคือ 5 บวก 1 คงที่5บวก5บวก5เป็น 15 15บวก1ได้ 16 ใช้เลข 6 ตัวเดียวนะครับ ผลออกมาคือเลข 6 บวก 1 แต้มเป็น 7 นะครับนะฮะ ผลออก 9 7 เลข 7 เข้าที่หลักหน่วยนะครับ งวดต่อมานะครับ หน่วยบนคือเลข 7 บวกหน่วยบนคือเลข 7 บวกหน่วยล่างคือเลข 7 นะครับ บวก 1 คงที่ นะครับ7บวก7ได้ 14 นะครับ14บวก7นะฮะก็คือ4บวก7นั่นเอง4บวก7ได้ 11 ใช้เลข 1 ตัวเดียว1บวก1ได้ 2 นะครับ2บวก1เพิ่ม 1 แต้มนะฮะเป็น 3 นะครับ ผลออก3 3 9 นะครับ เลข 3 เข้าที่หลัก 10 นะฮะ งวดต่อมานะครับ หน่วยบนคือเลข 3 บวกหน่วยบนคือเลข 3 บวกหน่วยล่างคือเลข 9 นะครับ3บวก3เป็น 6 6บวก9ได้ 15 ใช้เลข 5 ตัวเดียวนะครับ5บวก1ได้ 6 นะฮะ6เพิ่ม 1 แต้มเป็น 7 นะครับ ผลออก 7 3 7 เข้าที่หลัก 10 นะครับ งวดต่อมานะครับ หน่วยบนคือเลข8บวกหน่วยบนคือเลข8บวกหน่วยล่างคือเลข3บวก1คงที่ ผลออกมาได้0นะครับ บวกเพิ่ม1แต้มเป็น1นะครับผลออก19เลข1เข้าที่หลัก10นะครับ งวดต่อมาครับหน่วยบนคือเลข2บวกหน่วยบนคือเลข2บวกหน่วยล่างคือเลข9บวก1คงที่ผลออกมาได้4เพิ่ม1แต้มเป็น5นะครับผลออก05เลข5เข้าที่หลักหน่วยนะครับ งวดต่อมาครับ หน่วยบนคือเลข0บวกหน่วยบนคือเลข0บวกหน่วยล่างคือเลข5นะครับ บวก1คงที่ผลออกมาได้6เพิ่ม1แต้มเป็น7นะครับ งวดนี้ผลออกสลากออกนะฮะ5 6นะครับเลข6เข้าที่หลักหน่วยนะครับ งวดต่อมาครับ หน่วยบนคือเลข7บวกหน่วยบนคือเลข7บวกหน่วยล่างคือเลข6บวก1คงที่นะครับ ผลออกมาได้1เพิ่ม1แต้มเป็น2นะครับผลสลากออก18นะครับเลข1เข้าที่หลัก10นะฮะ งวดต่อมานะครับหน่วยบนคือเลข2บวกหน่วยบนคือเลข2นะฮะบวกหน่วยล่างคือเลข4บวก1คงที่นะครับผลออกมาได้3เพิ่ม1แต้มนะครับเป็น4ผลออก4 5นะครับเลข4เข้าที่หลัก10นะฮะ งวดต่อมานะครับ หลักหน่วยบนคือเลข2บวกหลักหน่วยบนคือเลข2บวกหลักหน่วยล่างคือเลข5บวก1คงที่นะครับผลออกมาได้0นะฮะ บวกเพิ่ม1แต้มนะครับเป็น1นะครับผลสลากออก17นะครับ เลข1เข้าที่หลัก10นะครับ มาดูกันในงวดที่จะถึงนี้งวดวันที่1กรกฎาคม2564นะครับใช้ ผลสลากของงวดที่ผ่านมาคำนวณนะครับหน่วยบนคือเลข1บวกหน่วยบนคือเลข1บวกหน่วยล่างคือเลข7บวก1คงที่นะครับ1บวก1เป็น2นะครับ2บวก7เป็น9นะครับ9บวกด้วย1คงที่เป็น10ใช้เลข0ตัวเดียวนะครับ0เพิ่ม1แต้มเป็น1นะครับก็มาดูกันนะครับว่า เลข2ตัวนี้นะครับเลขไหนจะมานะครับเลขไหนจะมาเข้าในงวดที่จะถึงนี้ในเลข รางวัล2ตัวท้ายรางวัลที่1ก็คือ2ตัวล่างนั่นเองนะครับนะฮะ ดูจากไทม์ไลน์นะครับดูจากไทม์ไลน์ของสูตรนี้นะครับ เลข นะครับหลักนี้นะครับหลักที่บวกกันครั้งสุดท้ายนะครับ จะเข้ามาทั้งหมด1 2 3 4 5 6 7 8นะครับเข้ามาทั้งหมด8งวดนะฮะ 8 งวดเข้ามาฝั่งนี้หมดเลยนะครับมีเข้าข้างหน้า2ครั้งนะครับเข้าข้างหน้า2ครั้งนะครับนะฮะ แล้วก็มาดูไทม์ไลน์ในส่วนของหลัก10หลักหน่วยนะครับ เข้าหลักหน่วย1ครั้ง2ครั้ง3ครั้ง4ครั้งนะครับเข้าหลัก10 1 2 3 4 5 6เข้าหลัก10 6ครั้งนะครับก็ มาดูกันนะครับว่า0กับ1นะครับ0กับ1ตัวไหนจะเข้ามาในหลัก10หรือหลักหน่วยในงวดนี้ที่จะถึงนี้นะครับ ก็อีกไม่กี่วันแล้วนะครับวันนี้วันที่29นะฮะ ก็อีกไม่กี่วันแล้วนะครับนะฮะผลจะออกนะฮะก็นำมาฝากให้กับสมาชิกนะครับ ในเรื่องของสรุปล่างนั้นผมสรุปไปเรียบร้อยแล้วนะฮะ นะครับแล้วก็ในส่วนของ ไทม์ไลน์นะครับไทม์ไลน์หรือ ทางเดินเลข ของงวดนี้นะครับผมก็ นำมาลงให้สมาชิกได้รับชมไปแล้วในคลิปที่ผ่านมานะครับ ในคลิปที่ผ่านมานั้น ก็ ฝากไว้หมดแล้วนะครับในส่วนของเลขเด่นของสูตรโบราณนะครับเลขเด่นของสูตรโบราณนะฮะ ถ้าสมาชิกท่านใดนะครับอยาก ทราบไทม์ไลน์อยากทราบ ทางเดินเลขนะครับของเลขอื่นๆนะครับก็คอมเมนต์เข้ามานะครับผมจะ ทำให้นะครับว่า ทางเดินเลขจะไปได้เลขไหนบ้างนะครับนะฮะ ก็ฝากไว้ครับฝากกดติดตามกดไลค์นะครับให้เป็นกำลังใจให้กับนะครับช่องคนค้นเลขนะครับเป็นกำลังใจให้กับแอดกุ้งด้วยนะครับนะฮะก็ ถึงจะสรุปเลขไปแล้วนะครับผมก็ยังจะนำข้อมูล ต่างๆมาลงให้กับสมาชิกนะครับเพื่อเป็น ไว้ สมาชิก ไปต่อยอดนะครับถ้าเกิดว่า มี สูตรที่เลขเข้านะฮะผมก็จะ สมาชิกก็จะนำไปต่อยอดได้เองเลยนะครับนะฮะ นะครับช่วยกันนะครับช่วยกันเราช่วยกันนะฮะเงินนะครับเงินเป็นของกองสลากนะครับไม่ใช่ของคนใดคนหนึ่งนะครับ ผมเองนั้นอย่างที่ผมบอกผมซื้อไม่ได้นะครับนะฮะ ผมซื้อไม่ได้นะครับผมซื้อแล้ว บอกยังไงดีนะครับ หลุดนะครับเลขผมหลุดมา2งวดแล้วนะครับนะผมซื้อ ผมไม่ซื้อใต้ดินนะครับนะฮะผมก็จะซื้อลอตเตอรี่ซื้อสลากนะครับ ก็ลองมาซื้อสลากดู ก็หลุดอีกนะครับเพราะฉะนั้นงวดนี้ผมจะไม่ซื้อเลยทั้งสลากนะครับและ ขอมดำดินนะครับ นะฮะ ทั้งสลากทั้งการลงทุนอื่นๆนะฮะ ผมจะไม่ซื้อเลยนะครับ เพราะผมให้สัญญากับ ครูอาจารย์ผมไว้นะครับว่าทำให้กับสมาชิกนะครับ ทำให้กับสมาชิกฟรีๆนะครับ ไม่มีการเรียกเก็บใดๆทั้งสิ้นนะครับจะเข้าหรือไม่เข้านั้นก็อีกเรื่องหนึ่งนะครับผมก็ทำเลขด้วยใจนะครับเราทำให้เขาแล้วเราอย่านำมาเล่นเอง เราอย่านำมาเสี่ยงโชคเองนะครับ ก็เป็นอย่างนี้นะครับนะฮะบางแอดมินบางท่านนะครับทำไม คนทำหวยหลายๆคนนะครับ ทำหวยได้ทำไมไม่รวยนะฮะ มีหลายคนนะครับ ที่รับปากกับครูอาจารย์ไว้นะครับว่าจะทำให้กับคนอื่นทำให้กับสมาชิกทำให้กับ FC นะครับ นะฮะ เท่าที่ผมรู้เนี่ยก็มีหลายท่านนะครับ ทำเองได้ ห้ามซื้อห้ามเล่น นะฮะ นะครับบางทีทำแล้วถูกทำแล้วเข้าแต่ตัวเองเล่นไม่ได้เพราะฉะนั้น ก็ให้สมาชิกไปถูกครับให้สมาชิกไปรวยให้สมาชิกไปปลดหนี้ครับ ครับ ตัวเองนั้น ขอแค่ทำครับทำด้วยใจแล้วก็ได้บุญได้กุศล นะครับเลขเข้า สมาชิกอนุโมทนาบุญมาให้ก็อิ่มครับอิ่มใจนะครับอิ่มบุญอิ่มใจนะครับก็ฝากไว้เท่านี้นะครับ ก็ในส่วนของคลิปหน้านะครับผมจะ นำ ทำในส่วนของเลขบนนะครับเลขบนผมจะนำ เด่น10หน่วยบน2สูตร ประกบกันนะครับแล้วจะคัดเลขเด่น ในคลิปหน้านะครับฝากติดตามไว้ด้วยนะครับสำหรับสมาชิกที่เข้ามาใหม่นะครับฝาก ขอบคุณทุกๆท่านทุกๆคนนะครับทุกๆสมาชิกทุกๆท่านนะครับที่เข้ามารับชม นะฮะ ก็ฝากไว้เท่านี้นะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้แอดกุ้งขออนุญาตลาไปก่อนสวัสดีครับ